ถ้าเรามีข้อมูลดีๆ แต่อยากนำเสนอให้น่าสนใจกว่าตัวหนังสือล่ะครับ ผมขอแนะนำเครื่องมือที่ 6 Napkin AI ครับ สมมุติเรามีข้อมูลเกี่ยวกับ flow ของลูกค้าในการใช้บริการร้านกาแฟของเรา แล้วเราอยากจะนำข้อมูลนี้มาทำเป็นอินโฟกราฟิก เมื่อก่อนเราก็ต้องเอามานั่งรวมร่างเอง หารูปมาใส่ ใส่แคปชั่นใต้รูป หรือบางทีถ้าทำไม่สวยทำไม่เก่ง ก็ต้องไปรบกวนทีมกราฟิกอีก ด้วย Napkin AI เราสามารถเอาข้อความนี้ไปใส่ใน Napkin AI ครับ สร้าง Flow Diagram ที่แสดง 1. ลูกค้าเจอเราใน FB 2. เข้ามาที่ร้าน 3. สั่งกาแฟ 4. กลับมาซื้อซ้ำ จากนั้นให้นำเมาส์มาตรงด้านหน้าของสิ่งที่เราเพิ่งพิมพ์ไป ให้สัญลักษณ์สายฟ้าสีฟ้านี้ขึ้นมาพอกดเราก็จะเห็นว่าเราสามารถเลือกรูปแบบของอินโฟกราฟิกที่เราอยากได้ตามใจชอบเลยครับ เพราะเห็นไหมครับ มันมีไดอะแกรมหลายรูปแบบเลย ตั้งแต่funnel ต่างๆ ยัน flow diagram หลายชนิด แล้วมันก็จะสร้างไดอะแกรม Customer Journey สวยๆ ตามแบบที่เรากดเลือกแบบนี้เลยครับ แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้น สมมุติว่าผมได้เลือกดีไซน์นี้มา แล้วผมอยากจะปรับไอคอนที่มันเลือกมาให้เล็กน้อย ผมสามารถมากดเลือกที่ไอคอนนี้ ผมสามารถเลือกสี เลือกความหนาของเส้นได้ และสามารถกดปุ่มสายฟ้านี้อีกที เพื่อเลือกไอคอนใหม่ได้ด้วยนะครับ แถม AI ของ Napkin AI จะเสนอไอคอนที่ตรงกับข้อมูลที่เราใส่เป๊ะเลย เหมาะสำหรับทำรูปสรุปเนื้อหาใส่ในสไลด์พรีเซนต์มาก ๆ เลยครับ